สวัสดีครับพี่น้องชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เสริมนะครับผมเพิ่มเติมมาจากน้อง Black Shamin นะครับผมก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้เนาะซึ่งในวันนี้นะครับผมมีจี้ใหม่มาทั้งหมด 2 จี้นะครับผมแล้วก็มีอีก 3 จี้ที่ถูกอัปเกรดให้กลายเป็นเวอร์ชัน Dark นะครับผมเราก็ไปดูกันในตำรามหาเวทกันเลยดีกว่าว่า 2 จี้ใหม่จะมีความสามารถอะไรกันบ้างเริ่มจากจี้แรกนะครับผมระเบิดกระต่ายกราฟฟิตี้นะครับผมมี 2 เวอร์ชันคือเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน Dark เนาะเราไปเริ่มกันที่เวอร์ชันที่หาง่ายๆกันก่อนนะครับผมกับเวอร์ชันธรรมดา เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการสร้างแลนด์มาร์กนะครับผมมีโอกาส 55% สุ่มยิงระเบิดตามใจชอบไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมถ้าเกิดว่าพื้นที่นั้นเป็นแลนด์มาร์กก็จะถูกป้ายสีเป็นระยะเวลา 2 turn แต่ถ้าเป็นพื้นที่ทั่วไปนะครับผมที่ไม่ใช่แลนด์มาร์กเนาะก็จะถูกทำลายทิ้งซะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมได้รับแลนด์มาร์กเนาะมีโอกาส 50% นะครับผมที่จะสร้างแลนด์มาร์กเพิ่มเติมก็คือเมืองผุดบวก 10% เมื่อไม่แสดงผล เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส 45% เนาะยกเว้นค่ามันทางหลังจากนั้นเพิ่มค่ามันทางเมืองของเราทั้งหมดนะครับผมคูณ 2 ไปเลย ก็เป็นจี้ที่กันตายได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมเวอร์ชัน Dark ก็เปอร์เซ็นต์ถูกเพิ่มมานะครับผมเป็น 60% 55 แล้วก็ 50% จี้ใหม่จี้ที่ 2 นะครับผมบาซูก้าแมวกราฟฟิตี้นะครับผมความสามารถก็คือ ปาระเบิดตามใจชอบเหมือนเดิมนะครับผม 55% เนาะเมื่อทำการก่อสร้างอาคาร 3 หลังมีโอกาส 50% เด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมบวกอีก 10% เมื่อไม่แสดงผล มีโอกาสป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผม 70% แต่ป้องกันได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมโอ้โห เป็นจี้ที่ไร้ประโยชน์สุดๆนะครับผมอย่าหานะไอแมวเนี่ยเวอร์ชัน Dark นะครับผมก็จะถูกอัพเปอร์เซ็นต์เป็น 60% นะครับผมอันนี้ก็เหมือนเดิม 50% แต่เพิ่มเติมคือเติบโตเป็น 15% 80% นะครับผมป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนาะทั้งหมด 2 ครั้งขอบคุณที่เพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ขอบคุณจริง แล้วก็ 3G นะครับผมที่ถูกอัพให้เป็น skin Dark นะครับผมก็จะมีอุปกรณ์เขียนแบบโล่ซูเปอร์สุดน่ารักนะครับผมอุปกรณ์เขียนแบบผู้พิทักษ์อวกาศสุดน่ารัก แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นแพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้ง ก็แค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เนาะเวอร์ชัน Dark นะครับผมไม่ได้เปลี่ยนใหม่แต่อย่างใด ถ้าเกิดว่าใครมี 3G นี้แล้วนะครับผมสามารถเอามาแลกเป็น จี้ Dark ได้ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เรานั้นหาเนาะไม้กายสิทธิ์ Dark นะครับผมซึ่งไม้กายสิทธิ์ Dark ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับผมเพียงแค่เรานั้นสะสมจรวดนะครับผมที่อยู่ในอีเวนต์นี้นะครับผมเพียงแค่ 3 อันแล้วก็เอามาแลกเป็นไม้กายสิทธิ์ได้เลยส่วนจรวดนะครับผมสามารถหาได้จากการสะสมเนาะปืนใหญ่สีส้มนะครับผม A บวกแล้วก็ลูกกระต่าย A นะครับผมลูกแมว A 3 อัน 2 อันสิ2อัน 3 อย่างนะครับผมเท่าๆกัน เอาไปแลกไปได้เลย ส่วนจี้หลักของเรานะครับผมก็จะ หาได้จากการสะสม Black Rocket 6 อัน แต่แมวบาซูก้าไม่แนะนำนะ แต่กระต่ายกราฟฟิตี้อ่ะอย่างน้อยมันก็ผุดเมืองให้เราได้นะครับผม เปลี่ยนเมืองศัตรูให้กลายเป็นเมืองเราได้ เล่นวิกได้เล่นลมได้ โอเคไหม ไม่หรอ <laughs> ที่กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์เขียนแบบโล่ซูเปอร์สุดน่ารัก อุปกรณ์เขียนแบบผู้พิทักษ์อวกาศสุดน่ารัก แพ็คพิทักษ์ดอกไม้นะครับผม เดินทางสายกลางไหม อันนี้เป็น3หลัง ส่วนใน2อันนี้เป็นป้าย stop แล้วก็เลือก3หลังกับป้าย stop ไหม ก็ไม่นะครับผมหามาทำไม เกาะร้างซูเปอร์นะครับผมแล้วก็การ์ดเชิญปาร์ตี้ต้องสาบเนาะราชาเนรเทศบริการอย่างสุดท้ายเป็นจรวดอวกาศของราชาผู้ถูกเนรเทศทำไมมันเกี่ยวกับจรวดหมดเลยล่ะ นั่นน่ะสิ แปลกๆ เอามาให้ใครยังคิดไม่ออกเลยนะครับผมว่า น้องแชร์มินใช้เหรอ น้องแชร์มินจะใช้ทำอะไร หัวจะปวด โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอีเวนต์วันนี้ แล้วก็ป้าหน้าแปลกอัปเดตวันจันทร์ แล้วพรุ่งนี้จะมีอะไรไหมเนี่ย พรุ่งนี้ คิดว่า ตัวละครใหม่จะเข้า แต่คิดว่าไม่น่าเข้าแล้วแหละ เราเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ 23 นู่นเลยนะครับผม หมดพร้อมกันใช่ไหมวันที่ 23 ใช่ วันที่ 23 ก็คือวัน พฤหัสนะครับผมลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผม มีแต่ความรักที่ดีที่ให้กันทุกวันเนาะ จุ๊บจุ๊บ